สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพงครับเกม Monster Hunter Stories 2 เนาะ โอเค วันนี้แพงจะมาพูดถึงเรื่องของการปลดล็อกหินระดับ 9 รวมถึง quest ระดับ 9 ดาวนะคะ เห็นถ้วยแพงไหม โดยเงื่อนไขของการปลดเนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องจบเนื้อเรื่องทั้งหมดก่อนนะคะ ขึ้น high rank ปุ๊บ อะไรปุ๊บ เสร็จ มา เราจะมาคุยกับสาวน้อยคนนี้ NPC คนนี้เขาจะโผล่มาหลังจากจบเนื้อเรื่องอะนะคะ ที่เมืองแรกของเราเลยเนาะ โดยที่พอคุยกับเขาเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้จดหมายเรามาฉบับหนึ่ง เป็นเหมือนตั๋ว ที่จะสามารถทำให้เราสามารถเดิน quest ต่อไปได้นะคะ โอเค quest นั้นจะเริ่มจากสาวน้อยคนนี้ค่ะ สาวน้อยคนนี้จะอยู่ที่เมืองลามัวเนาะ เมืองของ hunter นะคะ โดยที่ก่อนหน้าที่จะรับ quest เหล่านี้ได้ หรือ quest ที่แพนกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นั้น เราจะต้องทำ quest ก่อนหน้าก่อน 3 quest ด้วยกัน นั่นก็คือ quest ที่เขาให้เราหาปูเก้มาให้เขาดู ก็คือเอาปูเก้เนี่ยเข้าตีมาให้เขาดูเนาะ อีก2 quest ต่อมาก็คือ quest ให้ไปตีพิงราเทียน ราเทียนชมพูเนาะ กับราทาลอสฟ้านะคะ เป็น quest ฆ่าเนาะ แล้วพอเราทำ2 quest นี้เสร็จเนี่ย quest จดหมายก็จะเริ่มขึ้นค่ะ นั่นก็คือ เมืองนี้เนาะ โอเคค่ะ พอมาถึงเมืองนี้ก็กลับมาคุยกับเขา เขาจะพูดถึงเรื่องของ Deviant Monster มอนสองนามหรือมอนตั๋วในภาคเก่าๆอะเนาะ ก็คือเป็นมอนระดับสูง ขั้นหนึ่ง เอาเป็นว่ารู้กันในนามของ Deviant Monster แล้วกันเนาะ เขาก็จะให้เราไปตามหารอย tracking มอนพิเศษเหล่านี้ใน ภูมิภาคต่างๆ โดยเริ่มแรกมาเนี่ย เขาจะให้เรามาที่ฮาโคโล เมืองแรกของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงนั้น เดี๋ยวแพนจะทำให้ดูก่อนสัก quest หนึ่งเนาะ ต้องรับ quest ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องทำไล่มาเนาะ มันเป็น quest ต่อเนื่องอะนะคะ โอเค พอเราออกมาจากเมืองแรกเนี่ย หรือมาที่ภูมิภาคแรกเนี่ย ตาม quest นั้น นาวิรุเนี่ยเขาก็จะพูดว่า เอ้ย ไอแมลงของเรามีปฏิกิริยาเนาะ ให้เราตามรอย track ของ monster ปริศนาไป ก็ถ้าใครที่เล่นภาค World มาก่อนก็น่าจะคุ้นเคยกับแมลงตามรอยของเราดีนะคะ นี่แหละ ก็ให้เราตามเก็บรอย ตามที่แมลงเขาไปเกาะนะคะ ให้ครบ100แต้ม แพนก็จะตามเขาไป จริงๆแล้วแพงแนะนำให้มาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าแสงของแมลงเนี่ยเขากลืนไปกับหญ้าเหลือเกิน คือตอนกลางวันเนี่ย ตามค่อนข้างเหนื่อย มันยังพอเห็นบ้างแหละ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ย ด้วยความที่ว่ารอบข้างเรามืดเนี่ย แล้วแมลงเขาเรืองแสงเนี่ย ก็จะ สะดวกสบายมากกว่าเนาะ สาเหตุที่แพงใช้นารุก้าเพราะว่ามันหายตัวได้ ขั้นตอนแรกคือเขาให้เราหา track ทั่วๆไปเนี่ย บนเกาะ ให้ครบก่อน จากนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มตามรอย monster เป้าหมายของเราอะนะคะ โอเค ในแง่นี้แพงขอใช้เวลคาน่าแล้วกัน บินได้ไง ทีนี้บินตามรอยแบบ ไม่ต้องวิ่งอะ <laughs> มันจะคล้ายๆกับ quest ที่ เราใช้แมลงของเราในตอนแรกอะนะคะ เนาะ ตามรอยต่อไป จริงๆแล้วการตามรอยบางทีนี่คือแบบ เดี๋ยวเขาจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเขาก็จะอยู่ข้างล่างอะไรแบบนี้เนาะ ตะกี้เพิ่งลงมาข้างล่าง กลับขึ้นมาข้างบนอีกแล้วอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเวลคาน่าบินติดหิน quest พวกนี้เป็น quest ต่อเนื่องอะนะคะ คือถ้าเราไม่ทำของเก่าก่อนเนี่ย เราก็จะไม่สามารถรับของใหม่ได้เนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ ตามหาแมลงก่อน หายากเหลือเกิน นายอยู่ไหนเนี่ย เหลืออีก20แต้มอะนะคะ โดยประมาณ โอเค แพงเจอละ ครบ อีกอันนึง โอเคค่ะ หลังจากที่เราหารอยครบเนี่ย ดันเจียน หรือว่าถ้ำของ monster ปริศนาเป้าหมายก็จะโผล่ขึ้นเนาะ ก็ถ้าเราตาม tracking หรือตามรอย quest ไว้เนี่ย เขาก็จะชี้ตำแหน่งของ ถ้ำให้เราเลย จะเกิดขึ้นเมื่อหารอยครบเท่านั้นนะคะ ตำแหน่งแรกก็จะอยู่ที่นี่เนาะ ไป เข้าไปดูกันเถอะว่าตัวอะไร quest ที่ น้องให้มาเนี่ย จะเป็น quest ของ monster Deviant นะคะ ก็มันจะคล้ายๆเขาวงกต ระดับหนึ่ง monster ในนี้เนี่ยจะเป็นมอน high rank หมดเลยเนาะแพงเอานารุก้ามาเนี่ยเพราะว่าแพงไม่อยากสู้เนี่ยแหละค่ะคือจะได้วิ่งไปแบบ หาหีบหาอะไรแล้วก็แบบ เดินไปเจอ monster เลยอะไรแบบนี้เนาะ เปิดเจอ bottle cap จริงๆที่แพงต้องแวะหีบเนี่ยเพราะว่า ของในหีบบางทีเนี่ย bottle cap หรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นของที่ดีนะคะ bottle cap 100ใบ bottle cap 100ขออภัย bottle cap เป็นฝาขวดใช่ไหม bottle cap 100ฝาเนี่ยแลกตั๋วทองได้1ตั๋วเลยนะ มันดีมากนะทุกคนมันคือตั๋วที่เอาไว้สำหรับหาไข่ rare พวก monster Deviant กับมังกรโบราณนี่แหละ เราต้องสู้กับ monster Deviant ตัวแรกนั่นก็คือเจ้าซิลเวอร์วินนาลูก้านะคะนาลูก้า สายลมเงินที่แพงเรียกว่ามอนสองนามเนี่ยเพราะว่าเขามีฉายานำหน้าเนาะมันไม่ใช่นาลูก้าเฉยๆมันเป็นซิลเวอร์วินนาลูก้าเนาะก็เป็นฉายานะคะหรือจะเรียกว่ามอนตั๋วก็ได้สาเหตุที่เรียกมอนตั๋วเพราะว่าภาคเก่าเนี่ยในการจะลงไปล่าเขาเนี่ยเราจะต้องใช้ตั๋วในการล่านะคะเขาก็เลยเรียกกันว่ามอนตั๋วเนาะ พวกนี้เขาเป็น monster ปกติที่วิวัฒนาการมาจากการต่อสู้หรือจากการถูกล่ามานะคะจนกระทั่งแข็งแกร่งขึ้นนะเนาะ อันนี้มา สู้โชว์เฉยๆ ถ้าใครไม่อยากดูจังหวะที่สู้เนี่ยสามารถข้ามไป ในคลิปช่วงถัดไปได้เลยนะคะ ชิ้นส่วนของ monster แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเขาจะแพ้อาวุธไม่เหมือนกันนะเนาะ ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวแพนจะทำไกด์ของการต่อสู้แล้วก็ไกด์ของการผสมยีนแบบละเอียดตามมาเร็วๆนี้แหละเนาะ เก็บข้อมูลอะไรพอสมควรละ ขอฮิวก่อน ถ้าใครที่ดูกันมาถึงตรงนี้เนี่ย น่าจะรู้แล้วว่ามัน spoil ถูกไหม นั้นแล้วเนี่ยแพงจะบอกว่าริเวอร์โต้เนี่ยเขาจะตีแรงมากค่ะเพราะเขาเป็น hunter เนาะเป็น hunter แบบ hunter นี่มันตีแรงกันทุกคนเลยใช่ไหม โอเค นี่ไงท่าประสาน คือท่าดาบของเขาเนี่ย ฟาดทีนึงเนี่ยมอนพัดเบรกได้เลยอะ ท่าที่เขาปาดขึ้นนะกราวอะท่ากราวสแลชเขาอะ ตอนแรกแพงเข้าใจว่าหาง monster ทุกตัวเนี่ยจะแพ้ดาบ ไปมาคือแบบไม่ใช่ บางตัวก็แพ้ piercing บางตัวก็แพ้ค้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ท่าต่างๆของเขาเนี่ยจะต่างกับตัวปกติอะเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ต้องจำ pattern เอาเองอะเนาะ แพงเนี่ยตอนนั่งสู้เนี่ยถ้าจำไม่ได้จริงๆแพงก็จะนั่งจดเอาไว้ว่าแบบ เอ้ยตัวนี้เนี่ยท่าสีอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าบางทีนั่งคุยนั่งอะไรไปก็สามารถพลาดได้เหมือนกัน ใครที่ยังไม่อยากดูสามารถข้ามไปก่อนได้นะคะ ข้ามไปในคลิปช่วงถัดๆไปได้เลยเนาะ ใช้ท่าไม้ตายก่อน ตะกี้นี้แพงใช้ท่าไม้ตายเนี่ย มันกดข้ามถูกไหม เพราะว่ามัน skip เป็น ความเร็วระดับ3 อันนี้คือท่าปกตินะคะ อันนี้เปิดให้ดูกันนะเนาะ เขาจะท่าคล้ายตัวธรรมดาค่ะ แต่ต่างกันตรงท่าปิดของเขา เขาจะฟาดหางลง เขาจะไม่ยืนแบบยืนเก๊ก นี่ไงล่ะ จะตายแล้ว monster ในนี้จับไม่ได้นะคะ คือมันเป็น quest ให้ฆ่าเนาะ ตามรอยแล้วก็ฆ่ามันทิ้ง สิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือชิ้นส่วน item จากตัวของ monster พวกนี้เพื่อเอามาทำชุดต่างๆนะคะ ในกรณีที่เราแบบยังไม่เคยเจอเขามาก่อนเนี่ย อยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปฟาตาลิสแพงมาแล้วเนี่ย น่าจะรู้ว่า ในชั้นท้ายๆเนี่ย มันจะมีพวก monster Deviant มาให้สู้เนาะ แต่ก็ ถ้าสมมุติว่าแบบ ขี้เกียจไป อยากจะสู้เลยก็นี่เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ขอปิดสวยๆหน่อยเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละ ตายไหม ตาย โอเค นี่ไงล่ะ เรียบร้อย พอจบ quest นี้เนี่ย แมวก็จะบอกให้เรากลับไปหา น้องคนที่เรารับ quest มานะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็จะได้รับ ถ้วยรางวัล ปลดหินระดับ9เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กลับไปคุยกับเขาค่ะ ทีนี้เขาก็จะให้ quest ใหม่ต่อมา ก็คือให้ไปตามรอย Deviant monster ตัวต่อๆไป นี่ไงเห็นไหม ดูจากคำพูดเขา เขาจะบอก ซิลเวอร์วินเหรอ ไม่เพียงแต่จะรู้ว่ามอนอะไร นายยังไปสามารถไปตามหาถิ่นที่อยู่แล้วก็ล่ามันมาได้ด้วย เพราะงั้นแล้วฉันอาจจะแบ่งข้อมูลต่างๆ ให้กับนายได้ เนี่ย แต่ตรงที่แพงไม่รู้คือเขาบอกว่ามีใครบางคนรอเราอยู่เนี่ย แพงไม่รู้ว่าใคร เพราะแพงเดินเข้าไปดูก็ไม่มีใคร ทีนี้เขาก็จะบอกรายชื่อ monster ตัวต่อไปให้เราไปล่านะคะ ก็จะเป็น Deviant เหมือน monster ตัวตะกี้เนาะ ก็จะบอกว่าให้เราไปที่อัลคาร่า น่ะเมืองที่2ของเรานั่นเอง ให้ไปล่า monster ก็ตามรอยเหมือนเดิมค่ะ จนเจอถ้ำแล้วก็เข้าไปสู้ คราวนี้ก็จะเป็นเจ้ากริมคอทิกเกอร์เล็กเนาะทิกเกอร์เล็ก2นามทิกเกอร์เล็ก Deviant นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ต่อสู้ พอสู้ชนะเสร็จก็กลับไปคุยกับเขาเหมือนเดิม เพิ่มเติม หลังจากที่สู้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อให้เราคุยไข่เนี่ย ก็จะไม่ได้ไข่ของ monster พวกนี้นะคะ เพราะเขามีวิธีเฉพาะที่จะได้รับนั่นก็คือต้องลงออนไลน์นะคะ ต่อจากทิกเกอร์เล็กได้อะไร ต่อจากทิกเกอร์เล็กก็มาที่ โลโลสกาค่ะ ตามรอยหาถ้ำพอเจอถ้ำเสร็จ ก็เดินเข้าไป ได้สู้กับตัวอะไร ได้สู้กับจิน ก็ใน map นี้เขาเป็น map หนาวนะคะ ดังนั้นอย่าลืมกิน Hot Mist ก่อนเข้าไปสู้นะคะ ก็พอเข้าถ้ำเสร็จก็กินได้เลยเนาะ เป็นจินทองอะนะคะ Thunder Lord ส่วนที่สุดท้ายเนี่ย ที่น้องให้มาเนี่ย ก็คือกลับมาที่อาณาเขตลามัวเหมือนเดิมอะค่ะ ที่ที่กิวตั้งอยู่นั่นเอง ก็ตามรอยอยู่ในทะเลทรายนั่นแหละ แล้วก็จะเจอถ้ำ พอเจอถ้ำเสร็จตัวสุดท้ายที่เราจะต้องสู้ก็คือเจ้าเดียบลอสสองนามบัตบาสนั่นเองค่ะ เดียบลอสเดเวียน พอสู้เสร็จเรียบร้อยกลับไปคุยกับน้องเนี่ย คราวนี้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ แต่เราก็จะปลดล็อก quest สำหรับสู้กับเขา นี่เห็นไหม พอเราจบ3 quest นี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะปลด trial ไม่ใช่อะไรอ้อขออภัย ปลด sub quest 9ดาวขึ้นมาเต็มเลย รวมถึงปลด multi quest multi ก็จะโผล่ขึ้นมาละให้เราสู้ นี่ค่ะ quest พวกนี้ กรณีที่เราอยากจะได้ชุดเกราะของพวกเขาเนี่ย เราก็แบบ เนี่ย เอ้ยล่าคนเดียวไม่ไหวไปล่ากับเพื่อนก็ได้เนี่ยอยากจะล่าเขาเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการแล้ว ปลดล็อก quest ให้ล่ามอนพวกนี้กับเพื่อนนะเนาะ เป็นมอน Deviant นะคะ ก็มันจะประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่ถามว่า อ้าว แล้วไข่ของพวกมันมาจากไหน แพงเอามาได้ยังไง มาจากสิ่งนี้นะคะ multi ค่ะ เป็น multi แต่ว่าเราต้องใช้ตั๋วทองที่แพงบอกว่า หามาจากการแลกฝาขวด100ฝาเนาะ หรือว่าไปเปิดหีบใน dungeon multi ก็ถ้าโชคดีก็จะได้มาเนาะ เนี่ยแหละ Dungeon Explorer พวกนี้นะคะ ต้องจบ quest ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นตั๋วระดับ8ดาวเนาะ ก็สำหรับวันนี้นั้น ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ